หัวหินคึกคัก HuaHin Bikini Run ครั้งที่หนึ่งค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ที่ชายหาดหัวดอน อำเภอหัวหิน นายอติชาติชัยศรีรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เป็นประธานเปิดงาน HuaHin Bikini Run ครั้งที่หนึ่ง จัดโดยบริษัท อาร์ ที บี เอช Organizer จำกัด ซึ่งมีประสบการณ์ในการจัดงานวิ่งมาหลายงาน เช่นเขาแก่งจันทร์มินิมาราธอน งานวิ่งมหัศจรรย์แห่งรักตลาดกอบกุลจังหวัดราชบุรี งานวิ่งพลังแห่งรัก งานวิ่งตามหารักจังหวัดเพชรบุรี ทั้งนี้ได้กำหนดจัดงานโดยมีนักกีฬากว่า สามร้อย คนร่วมแข่งขัน แบ่งเป็นการเดินวิ่งระยะ สาม กิโลเมตร และ ห้า กิโลเมตร ชิงรางวัลให้กับนักวิ่งที่ชนะเลิศเข้าเส้นชัยใน สิบ อันดับแรก ชายและหญิงในรุ่น ห้า กิโลเมตร สำหรับการจัดงานวิ่งในครั้งนี้ เป็นการส่งเสริมให้ผู้คนหันมาสนใจในการออกกำลังกายมากขึ้น เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ให้ผู้คนได้รู้จักและมาเที่ยวในอำเภอหัวหิน ซึ่งชายหาดเขาตะเกียบเป็นชายหาดหนึ่งที่มีความสวยงามอันดับต้นๆของประเทศไทย ทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้เศรษฐกิจในอำเภอหัวหินดีขึ้น ผู้ประกอบการร้านค้าโรงแรมมีรายได้ ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของไทยเมืองหัวหิน โดยขณะนี้การออกกำลังกายด้วยการวิ่งกำลังเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก การวิ่งสามารถวิ่งได้ทุกเพศทุกวัยทุกสถานที่ การวิ่งทำให้สุขภาพแข็งแรง มีจิตใจแจ่มใส คลายเครียด ป้องกันโรคได้หลายโรค ได้พบปะผู้คน ได้มีสังคมรู้จักเพื่อนๆที่ชื่นชอบกีฬาเดียวกัน